Why Your Car EP 3แต่งซิ่งยังไงขับแล้วปลอดภัยและก็ถูกกฎหมายด้วยครับ วันนี้มาเข้าสู่โหมดการแต่งซิ่งแบบโหลดเตี้ยและก็ยกสูงกันครับ การโหลดเตี้ยแบบรถแต่งซิ่งนะครับสามารถโหลดเตี้ยแค่ไหนก็ได้ โดยยึดหลักการวัดระยะกึ่งกลางไฟหน้ากับระดับพื้นถนนต้องไม่ต่ำกว่า 40 เซนติเมตรนะครับถ้าต่ำกว่าถือว่าผิดกฎหมาย และประกันรถยนต์ก็จะไม่รับทำประกันนะครับแต่ถ้าไฟหน้าสูงกว่าแต่ใส่สปอยเลอร์จนแทบจะลากพื้น จะใช้กฎการพินิจจากเจ้าหน้าที่ตรวจสภาพกรมการขนส่งทางบกและวินิจฉัยผลตรอว่าเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุหรือไม่ หรือสร้างความเดือดร้อนให้แก่ตนเองและผู้อื่นหรือไม่นะครับถ้าใช่จะมีความผิดทันทีสำหรับการยกสูงนะครับในพระราชบัญญัติรถยนต์ระบุไว้อย่างชัดเจนว่าการยกสูงสามารถทำได้โดยวัดระดับกึ่งกลางไฟหน้ากับพื้นถนนต้องไม่สูงกว่า 135 เซนติเมตรการปรับแต่งรถแบบยกสูงมากนั้น ต้องมีหนังสือจากวิศวกรรับรองการดัดแปลงสภาพ และต้องแจ้งกับกรมการขนส่งทางบกว่ามีการดัดแปลงเพื่อใช้งานในเขตธุรกันดารครับผมเพียงรู้หลักการแต่งแค่นี้นะครับก็สามารถขับได้อย่างปลอดภัยและสบายสำหรับโปรโมชั่นคันนี้ครับออกรถเพียงแค่ 4,200 บาท ซื้อได้ทุกอาชีพและผ่อนเป็นรายปีได้ด้วยนะครับสนใจติดต่อโปรโมชั่นได้ที่บริษัท isuzu แพร่ครับผมสำหรับคำคมท้ายคลิปวันนี้นะครับรถเร็วไม่จำเป็นต้องแซงรถแรงไม่จำเป็นต้องคุยครับสนใจโปรโมชั่น isuzu แพร่ยินดีบริการครับ